บทที่ 2 หญิงสาวผู้มาใหม่ ถนนแปดสายเป็นระยะทางทั้งหมดที่เราจะต้องขับรถพานับจากถนนคอตทันเบนไปยังโรงเรียนแจ็คสันไฮ การเดินทางขึ้นขึ้นลงลงผ่านถนนแปดสายนั้นทำให้ผมโล่งใจขึ้นเยอะ เพราะมันเป็นระยะทางยาวพอที่จะทำให้รถงานศพสีดำปริศนาคันนั้นหายไปจากความคิดของผมได้ และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ผมไม่เล่าเรื่องนี้ให้ลิงฟัง เราขับรถผ่านร้าน Stop and Shop หรือเป็นที่รู้กันอีกอย่างหนึ่งว่าร้าน Stop and Steal มันเป็นร้านขายของชำเพียงร้านเดียวในเมืองนี้ที่ใกล้เคียงกับ 7-Eleven มากที่สุด เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ออกมายืนแกล่วหน้าร้านกับเพื่อน เราก็ได้แต่ภาวนาว่าจะไม่เจอแม่ของคนรู้จักที่กำลังซื้อของไปทำอาหารเย็น หรือที่เลวร้ายที่สุดก็คือเจอกับป้าแอมม่า เมื่อมองไปยังหน้าร้าน ผมก็สังเกตเห็นรถกลางปรีที่คุ้นตาคันหนึ่งจอดอยู่ เฮ้ย ไอ้อ้วนนั่นออกมาดักรอเราอยู่ว่ะ ไอ้อ้วนนั่นนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับในรถคันนั้นกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ The Star and Stripe บางทีเขาอาจจะยังไม่เห็นเรานะ ลิงมองผ่านกระจกมองหลังท่าทางเครียด พวกเราอาจจะซวยก็ได้นะเว้ย ไอ้อ้วนที่เราหมายถึงคือสารวัตรนักเรียนของโรงเรียนสโตวอลแจ็กสันไฮและหนึ่งในสมาชิกที่น่าภาคภูมิใจของกองตำรวจเมืองแกตลิน มีแฟนชื่ออแมนดาทำงานอยู่ในร้าน Stop and Steal และไอ้อ้วนนั่นก็จะมาจอดรถที่หน้าร้านนี้เกือบทุกเช้า เพื่อรออาหารเช้ามาส่ง ทำเอาคนที่มักไปโรงเรียนสายอย่างผมกับลิงหายใจหายคอไม่ค่อยทั่วท้อง คนที่จะเรียนที่โรงเรียนแจ็คสันไฮได้ต้องรู้กิจวัตรประจำวันของไอ้อ้วนนั่นดีพอๆกับตารางเรียนของตัวเอง แต่วันนี้เขากลับปล่อยให้เราผ่านไปง่ายๆ ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาจากหน้ากีฬาในหนังสือพิมพ์เลยด้วยซ้ำ เขาอ่านหนังสือพิมพ์หน้ากีฬาพร้อมกับกินขนมปัง นายรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร ก็หมายถึงเรามีเวลาเหลือแค่5 นาทีไงล่ะ เราบึ่งรถบีเทอร์เก่าๆเข้าไปจอดตรงกลางของลานจอดรถ หวังว่าจะหลบพ้นสายตาของฝ่ายปกครอง แต่เพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้พวกเราตัวเปียกโชก เมื่อไปถึงตึกเรียน รองเท้าผ้าใบของเราส่งเสียงดังเอียดอาร์ต เราจึงหยุดยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นทันที อีธานเวส เวสลีย์ลินคอล์น เราสองคนยืนให้น้ำฝนไหลย้อยอยู่ในห้องฝ่ายปกครอง รอคำสั่งกักตัวที่กำลังจะตามมา สายตั้งแต่วันแรกของเทอม นายลินคอล์นแม่ของเธอจะต้องมีเรื่องพูดกับเธอแน่ แล้วส่วนเธอนายเวดไม่ดีใจหรอ คุณเอมม่าจะต้องเผาเธอจนเกรียมแน่ๆ อาจารย์เฮสเตอร์พูดถูกแล้ว อีกไม่เกิน5 นาทีป้าแอมม่าจะต้องรู้ว่าผมมาโรงเรียนสายแน่ แต่ผมว่าเธอรู้ดีอยู่แล้ว ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ แม่ของผมเคยบอกว่าคาร์ตันอีตันบุรุษไปรษณีย์ของที่นี่จะอ่านจดหมายทุกฉบับ ถึงแม้มันจะดูน่าสนใจเพียงน้อยนิด และเขาก็ไม่เคยคิดที่จะปิดผนึกซองกลับไปเลยด้วยซ้ำ ราวกับว่าไม่มีข่าวใดๆเลยในเมืองนี้ ที่จริงบ้านทุกหลังล้วนมีความลับ แต่ทุกบนถนนสายนี้ก็รู้ความลับที่ว่ากันหมด แม้แต่เรื่องที่ทุกคนรู้ความลับของทุกบ้านก็ไม่ใช่ความลับอีกเหมือนกัน อาจารย์เฮสเตอร์ครับ ผมขับรถช้าเพราะว่าฝนมันตกนะครับ ลิงพยายามใช้เสน่ห์ของเขาเข้าช่วย อาจารย์เฮสเตอร์ลดแว่นตาลงเล็กน้อย และหันกลับมามองลิงแบบไม่ได้รู้สึกหลงใหลในเสน่ห์ของเขาเลยสักนิด สายคล้องแว่นแกว่งไปมารอบคอเธอ ฉันไม่มีเวลามาคุยเล่นกับเธอตอนนี้นะ ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการกรอกแบบฟอร์ม ว่าเธอสองคนจะต้องโดนกักตัวที่ไหนในช่วงบ่ายนี้ เธอพูดพร้อมกับยื่นใบคำสั่งสีน้ำเงินให้ผมและลิง ก็แน่ละสิ เธอต้องยุ่งแน่ๆ ยุ่งขนาดที่คุณสามารถได้กลิ่นน้ำยาทาเล็บจากนิ้วของเธอก่อนที่จะเลี้ยวตรงหัวมุมตึกด้วยซ้ำ ยินดีต้อนรับกลับสู่สังคมในแบบแกตลิน วันแรกของการเปิดเทอมในเมืองแกตลินนั้นไม่เคยเปลี่ยนไปเลย อาจารย์ทุกคนจะรู้จักนักเรียนจากการไปโบสถ์แล้วตัดสินเลยว่านักเรียนคนนั้นเป็นเด็กโง่หรือฉลาดตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาล ผมฉลาดเพราะพ่อแม่ผมเป็นศาสตราจารย์ ส่วนลิงนั้นโง่เพราะเขาขยำหน้าคัมภีร์ไบเบิลระหว่างการเล่นไล่จับพระคัมภีร์ และก็ยังอ้วกแตกอ้วกแตนครั้งหนึ่งตอนที่มีการประกวดนางงามวันคริสต์มาส และพอผมฉลาดรายงานของผมจึงได้คะแนนดี แต่พอลิงโง่เขาถึงได้คะแนนแย่ แต่ผมเดาว่าคงไม่มีใครสนใจอ่านรายงานนั่นจริงๆ บางครั้งผมลองเขียนมั่วๆลงไปในช่วงกลางๆของเรียงความ เพื่อลองดูว่าอาจารย์จะว่าอะไรบ้างไหม แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไร แต่โชคร้ายที่วิธีนี้ใช้ไม่ได้กับข้อสอบแบบปรนัย ในคาบแรกของวิชาภาษาอังกฤษ ผมเพิ่งรู้ว่าอาจารย์อายุ 700 ปีของผมที่มีชื่อจริงว่าอาจารย์อังกฤษ คาดหวังว่าพวกเราจะอ่านหนังสือเรื่อง To Kill a Mockingbird จบแล้วตอนหน้าร้อนที่ผ่านมา ผมก็เลยสอบตก เยี่ยมไปเลย ผมเคยอ่านหนังสือเล่มนั้นตั้งเกือบ2 ปีมาแล้ว มันเป็นหนึ่งในเรื่องโปรดของแม่ผม แต่ก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว และผมก็จำรายละเอียดอะไรไม่ได้แล้วด้วย ความจริงเกี่ยวกับตัวผมอย่างหนึ่งที่คนรู้กันน้อยมาก คือผมอ่านหนังสือตลอดเวลา หนังสือเป็นสิ่งเดียวที่พาผมออกไปจากเมืองแกตลินนี้ได้ แม้ว่าจะเป็นช่วงครู่เวลาเดียวก็ตาม ผมมีแผนที่ติดไว้บนผนังห้อง และทุกครั้งที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับสถานที่ที่อยากไป ผมก็จะทำสัญลักษณ์ไว้บนแผนที่นั้น ผมไปนิวยอร์กจากหนังสือเรื่อง The Catcher in the Rye เรื่อง Into the Wild พาผมไป阿拉สกา และเมื่อผมอ่านเรื่อง On the Road จบผมก็ได้ไปชิคาโก เดนเวอร์ และ LA ผู้เขียนคารูแอกสามารถพาคุณไปได้ทุกๆที่เลยทีเดียว และทุก 2-3 เดือน ผมก็จะโยงเส้นเชื่อมสัญลักษณ์ที่ทำไว้ในแผนที่ แล้วเดินทางตามเส้นสีเขียวบางๆนี้ไปตอนฤดูร้อน ก่อนจะเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าได้มีโอกาสออกไปจากเมืองนี้นะ ผมไม่ได้บอกเรื่องแผนที่และการอ่านหนังสือกับใคร เพราะแถวๆนี้การอ่านหนังสือกับการเล่นบาสเกตบอล เป็นเรื่องที่ไปด้วยกันไม่ได้เลย ช่วงเคมีก็ไม่ได้ดีไปกว่าวิชาอื่นสักเท่าไหร่ อาจารย์ โฮเลนเบก สั่งผมให้ไปทำแลบคู่กับเอมิลี่ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าเอมิลี่แอชเชอร์ ผู้ที่เกลียดผมเป็นที่สุด เธอเกลียดผมมาตั้งแต่ ปีที่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ผมทำพลาดใส่เสื้อผ้าของชัคเทเลอร์กับทักซิโดไปงานพร้อมกับเธอ และให้พ่อผมขับรถวอลโว่สนิมเขรอะที่หน้าต่างข้างหนึ่งแตกหมุนขึ้นไม่ได้ไปส่ง ทำเอาผมลอนสีทองอัน perfect ของเธอเสียทรง ตอนเข้างานเธอจึงดูเหมือนพระนางมารีอังตัวเนตที่เพิ่งตื่นนอน เอมิลี่ไม่พูดกับผมอีกเลยตลอดคืนนั้น และยังส่งซาแวนนาสโนมาด่าผมอีก และเราก็จบกันแค่นั้น มันเป็นเรื่องตลกไม่จบไม่สิ้นสำหรับพวกผู้ชายที่หวังว่าเราสองคนจะกลับไปคบกันอีก สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ผมไม่ได้ชอบผู้หญิงอย่างเอมิลี่เลย เธอน่ารักก็จริง แต่ก็แค่นั้น และการมองหน้าเธอก็ไม่ได้ช่วยให้การต้องทนนั่งฟังเธอพูดดูดีขึ้นมา ผมต้องการคนที่แตกต่าง คนที่คุยด้วยได้มากกว่าแค่ไปเที่ยวงานปาร์ตี้ด้วยกัน หรือครองมงกุฎร่วมกันในงานเต้นรำฤดูหนาว ผมต้องการผู้หญิงสักคนที่ฉลาด หรือไม่ก็เฮฮา อย่างน้อยก็เป็นคู่ทำแลบในวิชาเคมีที่ดีกว่านี้ บางทีผู้หญิงอย่างนั้นอาจจะมีอยู่แค่ในความฝัน แต่ถึงอย่างไรฝันดีก็ยังดีกว่าฝันร้าย โดยเฉพาะถ้าฝันร้ายนั้นเป็นปีศาจใส่กระโปรงเชียร์ลีดเดอร์แบบที่ผมเจออยู่ตอนนี้ ผมรอดจากชั่วโมงเคมีมาได้ แต่เรื่องแย่ๆของวันนี้ก็ยังไม่จบแค่นั้น อย่างแรกก็คือ ผมต้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์อเมริกาอีกแล้วในปีนี้ ประวัติศาสตร์ที่สอนในโรงเรียนก็มีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละ แค่ตั้งชื่อวิชาให้แตกต่างออกไปเท่านั้นเอง ผมต้องใช้เวลาของม.5 ที่นี่ เรียนเรื่องสงครามการรุกรานของฝ่ายเหนือกับอาจารย์ลีที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนายพลลี ซึ่งเป็นนายพลสมาพันธรัฐอเมริกาผู้มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ในสงครามครั้งนั้น แต่พวกเรารู้สึกได้ว่าในทางจิตวิญญาณแล้ว อาจารย์ลีและนายพลลีจะต้องเป็นคนคนเดียวกันอย่างแน่นอน อาจารย์ลีเป็นหนึ่งในจำนวนอาจารย์ 2-3 คนที่เกลียดผมจริงๆ เมื่อปีที่แล้ว ผมเคยลองเขียนรายงานชื่อสงครามการรุกรานของฝ่ายใต้ พอลิงท้าให้ผมทำ อาจารย์ลีก็เลยให้เกรดดีผม ผมเดาเอาว่าบางครั้งบางคราว อาจารย์ก็อ่านรายงานของนักเรียนจริงๆเหมือนกัน ผมเจอที่นั่งข้างลิงตรงหลังห้อง ลิงวุ่นวายอยู่กับการลอกเลคเชอร์ของวิชาอะไรสักอย่างที่เขาหลับไปก่อนหน้านี้ แต่ทันทีที่ผมนั่งลงเขาก็หยุดเขียนทันที เฮ้ย นายรู้เรื่องหรือยัง เรื่องอะไร มีผู้หญิงใหม่ย้ายเข้ามาเรียนที่นี่ละ มันก็มีผู้หญิงเป็นล้านที่เข้ามาเรียนที่นี่นั่นแหละ นักเรียนม.4 ที่เข้ามาใหม่ก็มีผู้หญิงตั้งหลายคน ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย ฉันไม่ได้พูดถึงนักเรียนม.4 เว้ย ฉันหมายถึงผู้หญิงที่จะย้ายเข้ามาเรียนห้องเดียวกับพวกเราต่างหาก ถ้าเป็นโรงเรียนอื่น นักเรียนหญิงที่ย้ายเข้ามาเรียนตอนม.5 คงจะไม่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ แต่สำหรับที่โรงเรียนเรา เราไม่ได้มีนักเรียนหญิงย้ายเข้ามาใหม่ตั้งแต่ตอนเรียนป.3 แล้ว ตั้งแต่เมื่อเคลลี่วิกย้ายเข้ามาในเมืองกับปู่และย่าของเธอ หลังจากที่พ่อของเธอถูกจับในข้อหาเปิดบ่อนการพนัน นอกห้องใต้ดินของเขาในเมืองเลคซิตี้ เธอเป็นใครล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเข้าเรียนวิชาประชากรศาสตร์ตอนคาบสองพร้อมกับพวกวงดนตรี แล้วพวกเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้แค่ว่าเธอเล่นไวโอลินหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ อยากรู้จังว่าเธอจะเซ็กซี่แค่ไหน ลิงก็เหมือนผู้ชายส่วนใหญ่คือชอบคิดหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่ตัวเองสนใจ แต่ลิงแตกต่างออกไปจากคนอื่นตรงที่เขาไม่ได้คิดในใจอย่างเดียว แต่จะพูดสิ่งที่คิดออกมาด้วย ตกลงเธออยู่วงดนตรีเหรอ เปล่า เป็นนักดนตรีเฉยๆ บางทีเธออาจจะหลงใหลในดนตรีคลาสสิกแบบเดียวกันกับฉันก็ได้นะ ดนตรีคลาสสิกเนี่ยนะ เพลงคลาสสิกเพลงเดียวที่ลิงเคยได้ยิน คือเพลงที่เปิดในคลินิกทำฟัน รู้จักหรือเปล่าล่ะ วงคลาสสิกน่ะ อย่างวง Pink Floyd Black Sabbath แล้วก็วง The Stone น่ะ ผมหัวเราะทันทีที่ได้ยินลิงพูด นั่นมันวงร็อกทั้งนั้น นายลินคอล์นเวส ฉันขอโทษนะที่ต้องขัดจังหวะการคุยของเธอ แต่ฉันอยากเริ่มสอนแล้วถ้าเธอไม่ว่าอะไร น้ำเสียงของอาจารย์ลียังคงฟังดูประชดประชันเหมือนเมื่อปีที่แล้วไม่มีผิด ผมอันแสนมันเยิ้มที่หวีลงมาปิดหัวล้านของเขายังดูแย่เหมือนเดิม ในระหว่างนั้นเขาก็แจกแผนการเรียน ซึ่งเป็นแผนเดียวกับที่เขาน่าจะใช้สอนมาตลอด10 ปีให้แก่พวกเรา การเข้าร่วมการแสดงจำลองสถานการณ์สงครามกลางเมืองของชาวอเมริกัน ถือเป็นสิ่งที่พวกเราต้องทำ สำหรับผมก็แค่ยืมชุดเครื่องแบบจากญาติคนหนึ่งที่มีชุดแสดงไว้เพื่อเล่นสนุกๆในช่วงวันหยุด ถือเป็นโชคดีของผมไป หลังจากที่เสียงกริ่งดัง ลิงกับผมก็เดินไปเล่นในห้องโถงใกล้ๆกับล็อกเกอร์ของเรา เพื่อรอดูผู้หญิงที่ย้ายเข้ามาใหม่ ลิงพูดเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นได้กลายเป็นเนื้อคู่ในอนาคต เป็นคู่หูในวงของเขา และอาจเป็นคู่อย่างอื่น อีกที่ผมไม่ค่อยอยากได้ยิน แต่สิ่งที่เราสองคนได้เห็นมากกว่า อย่างอื่นกลับกลายเป็นชาร์ลอตเชสในชุดกระโปรงยีนที่ตัวเล็กกว่าไซส์จริงของเธอถึง2 เบอร์ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็จะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับผู้หญิงที่มาใหม่ จนกว่าจะถึงเวลาพักเที่ยง เพราะวิชาต่อไปของเราก็คือ พศอ หรือภาษาสัญลักษณ์อเมริกัน ซึ่งเป็นวิชาที่เข้มงวดมาก และแน่นอนว่าการพูดคุยในห้องนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม ไม่มีใครส่งภาษาสัญลักษณ์ได้เก่งพอที่จะส่งสัญญาณคำว่าผู้หญิงที่มาใหม่ได้อยู่แล้ว เพราะวิชาพศอเป็นวิชาที่เราเรียนพร้อมกับเพื่อนในทีมบาสเกตบอลของแจ็คสันไฮ ผมเข้าร่วมทีมบาสเกตบอลตั้งแต่อยู่ชั้นม.2 ตอนนั้นผมสูงขึ้น 6 นิ้วในช่วงฤดูร้อนฤดูเดียว และลงเอยด้วยการเป็นคนที่สูงที่สุดในห้องเรียน แล้วก็ต้องทำตัวปกติ เพราะทั้งพ่อและแม่เป็นศาสตราจารย์ด้วย ผมเล่นบาสเกตบอลได้ดีทีเดียว ผมมักจะมองออกเสมอว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะโยนลูกไปทางไหน มันทำให้ผมได้มีที่นั่งประจำในโรงอาหารทุกวัน นับเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากทีเดียว และในวันนี้ที่นั่งในโรงอาหารนั้นมีค่ามากกว่าเดิมหลายเท่า เพราะว่าชอนบิชอปพอยต์การ์ดในทีมของเราได้เห็นผู้หญิงที่มาใหม่ที่นั่น และลิงก็ยิงคำถามที่มีความหมายกับพวกเขามากที่สุด เธอเซ็กซี่หรือเปล่าวะ เซ็กซี่สุดๆไปเลย เซ็กซี่ถึงระดับซาเวนนาสโนว์ไหม ถ้าจัดเป็นระดับแล้วซาแวนนาสโนว์คือระดับมาตรฐานของความเซ็กซี่ที่ผู้หญิงทุกคนในโรงเรียนลงความเห็น ทุกคนจะต้องหันไปมองตามเวลาที่เธอเดินคล้องแขนกับเอมิลี่ผู้เกลียดผมเป็นที่สุดเข้ามาในโรงอาหาร เพราะซาแวนนาสูงถึง5 ฟุต 8 นิ้ว และมีเรียวขาสมส่วนดูดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เอมิลี่กับซาเวนนาเกือบจะเป็นคนคนเดียวกัน แม้แต่ในตอนที่ทั้งสองคนไม่ได้อยู่ในชุดเชียร์ลีดเดอร์ ทั้งผมสีทอง ผิวแทนแบบไม่ธรรมชาติ รองเท้าแตะและกระโปรงยีนที่สั้นจนเกือบเหมือนจะเป็นเข็มขัดเส้นหนึ่ง ซาแวนนาโดดเด่นที่เรียวขา แต่เอมิลี่นั้นเป็นคนที่ผู้ชายทุกคนพยายามมองเข้าไปในท่อนบนของบิกินี่ของเธอ ให้ได้ตอนที่อยู่ทะเลสาบช่วงฤดูร้อน และดูเหมือนพวกเธอจะไม่เคยมีหนังสือมาเรียนเลย ใต้วงแขนของเธอมีแค่กระเป๋าเงินแวววาวที่ใบเล็กมาก จนไม่พอจะใส่มือถือที่เธอใช้ส่งข้อความตลอดเวลา สุดท้ายความแตกต่างของพวกเธอก็คือตำแหน่งในทีมเชียร์ลีดเดอร์ ซาแวนนาเป็นกัปตันทีม และเป็นฐานซึ่งต้องคอยยกเพื่อนเชียร์ลีดเดอร์กว่า2แถวขึ้นเป็นรูปพีระมิด ส่วนเอมิลี่เป็นคนกระโดดที่จะต้องอยู่บนจุดสูงสุดของพีระมิด เธอจะต้องถูกโยนขึ้นไปในอากาศ 5 หรือ 6 ฟุต เพื่อที่จะทำท่าตีลังกานั้น สมบูรณ์แบบหรือท่าเชียร์บ้าบอแบบอื่นที่อาจจะทำให้เธอตกลงมาคอหักตายได้ เอมิลี่ยอมเอาตัวเข้าเสี่ยงทุกอย่างเพื่อที่จะได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของพีระมิด แต่ซาแวนนาไม่ต้องการอย่างนั้น การต่อตัวแบบพีระมิดก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี ในตอนที่เอมิลี่ถูกโยนขึ้นไป แต่ถ้าหากซาแวนนาขยับแม้แต่นิดเดียว พีระมิดก็จะล้มคลื่นลงมาอย่างไม่เป็นท่า เอมิลี่ผู้เกลียดผมเป็นที่สุด สังเกตเห็นว่าผมจ้องมองพวกเธออยู่ เธอจึงหันมาทำหน้าบึ้งใส่ผม พวกผู้ชายหัวเราะกันใหญ่ เอมอรี่วัตกินเลยหันมาตบหลังพร้อมกับพูดว่า นายก็รู้จักเอมิลี่ดีนี่ ยิ่งเธอมองมามากเท่าไหร่ ก็แปลว่าเธอสนใจนายมากเท่านั้นนะ แต่วันนี้ผมไม่อยากจะนึกถึงเอมิลี่ ผมนึกถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเอมิลี่มากกว่า ตั้งแต่ที่ลิงเล่าเรื่องของผู้หญิงคนนั้นให้ฟังในชั่วโมงประวัติศาสตร์ มันยังคาใจผมมาจนถึงตอนนี้ ผมนึกถึงแต่ผู้หญิงที่ย้ายมาใหม่ นึกถึงความเป็นไปได้ ถึงคนที่จะมาจากที่ที่แตกต่าง จะเป็นคนที่ต่างออกไปด้วย บางทีเธออาจจะเป็นคนที่มีชีวิตที่เจ๋งกว่าที่นี่ เจ๋งกว่าตัวผมเองด้วย หรือบางทีเธออาจจะเป็นคนที่ผมฝันถึงมาตลอด ผมรู้ดีว่านั่นมันค่อนข้างเกินจริง แต่ก็อยากที่จะเชื่ออย่างนั้น ได้ยินข่าวอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงที่ย้ายมาใหม่บ้างหรือเปล่า ซาแวนนาถามพร้อมกับนั่งลงบนตักของเอิร์ลแพตตี้ กัปตันทีมบาสเกตบอลและแฟนหนุ่มที่รักๆเลิกๆกับเธอ ตอนนี้พวกเขาอยู่ในช่วงที่เป็นแฟนกัน เขาเอามือลูบไล้ต้นขาสีแทนของเธอขึ้นไปสูงเสียจนคนอื่นไม่รู้จะเดาเอาตาไปไว้ที่ไหนดี ชอนเพิ่งบอกเราว่าเธอเซ็กซี่พอตัวนะ เธอน่าจะเอาผู้หญิงคนนั้นเข้ารวมกับทีมเชียร์ลีดเดอร์ด้วย หลิงหยิบมันทอด2ชิ้นขึ้นมาจากถาดของผม ยากนะ ต้องได้เห็นก่อนว่าแม่นั่นแต่งตัวยังไง อุปสรรคข้อที่1แล้วก็ผิวเธอซีดแค่ไหน นั่นอุปสรรคข้อที่2คนที่จะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์จะต้องไม่ผอมเกินไปและผิวสีแทนเกินไป นั่นเป็นประเด็นที่ซาเวนน่าใส่ใจ เอมิลี่นั่งลงถัดจากแอมอรี่ เธอก้มตัวเข้าหาโต๊ะต่ำเกินจำเป็นพร้อมกับพูดว่า แล้วเขาได้บอกหรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เธอหมายความว่าไง เอมิลี่เว้นจังหวะเพื่อสร้างบรรยากาศให้ดูตื่นเต้นเหมือนในละคร เธอเป็นหลานสาวของตาแก่เรเวนวูด เธอไม่ต้องเว้นจังหวะเพื่อสร้างบรรยากาศอีกแล้ว เหมือนกับว่าเธอได้ดูดเอาอากาศออกไปจากห้องนี้จนหมด ผู้ชายสองคนที่นั่งฟังอยู่ด้วยหลุดขำออกมา พวกเขาคงนึกว่าเธอพูดเล่น แต่ผมบอกได้เลยว่าเธอไม่ได้ล้อเล่น และนั่นก็เป็นอุปสรรคข้อที่3ผู้หญิงที่มาใหม่คนนั้นกลายเป็นสิ่งไกลตัวสำหรับผมไปแล้ว ผมนึกภาพเธอไม่ออกอีกต่อไป ความเป็นไปได้ที่สาวในฝันของผมจะปรากฏตัวขึ้นไปก่อนที่จะทันได้วาดฝันอีก ผมถูกสาปให้อยู่กับเอมิลี่เอชเชอร์ไปอีก3 ปี เมคอน แมคคิเชเดต เรเวนวูด เป็นคนที่เก็บตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก ถ้าจะพูดแล้วก็การที่ได้รู้จักกับตาแก่เรเวนวูดทำให้บลูแรดดี้ตัวละครในเรื่อง To Kill a Mockingbird กลายเป็นคนที่ชอบออกสังคมไปเลยตาแก่เรเวนวูดอาศัยอยู่ในบ้านเก่าทรุดโทรมหลังหนึ่งในไร่ที่เก่าแก่ที่สุดและอื้อฉาวที่สุดในแกตลิน ผมคิดว่าผู้คนไม่ได้เห็นเขาเลยตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเกิดหรือบางทีอาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำ นี่เธอพูดจริงใช่ไหมเนี่ย ลิงถาม ยิ่งกว่าจริงซะอีกคาร์ตัน อีตันเล่าให้แม่ของฉันฟังเมื่อวานตอนที่มาส่งจดหมายที่บ้าน ซาแวนนาพยักหน้าเห็นด้วย แม่ฉันก็ได้ยินมาแบบเดียวกันนะ เธอย้ายเข้ามากับตาแก่เรเวนวูดเมื่อ2 วันที่แล้ว จากเวอร์จิเนียหรือแมริแลนด์เนี่ยแหละ ฉันจำไม่ค่อยได้ พวกเขามัวแต่พูดกันเกี่ยวกับเธอไม่หยุด เสื้อผ้าของเธอ ทรงผมของเธอ ลุงของเธอ และเรื่องที่ว่าเธอจะทำตัวแปลกประหลาดยังไงบ้าง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดในเมืองแกตลิน ผู้คนมักจะเอาเรื่องของคนอื่นมาพูด ว่าเขาพูดหรือทำอะไรบ้าง พูดแม้กระทั่งเรื่องเสื้อผ้าของคนอื่น ผมได้แต่จ้องมองไปที่เส้นบะหมี่ในถาดที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำซุปสีส้ม ที่ดูไม่เหมือนชีสสักเท่าไหร่ อีก2 ปี 8 เดือน ผมนับถอยหลังไปเรื่อยๆ แล้วผมก็จะได้ออกไปจากเมืองนี้สักที โรงยิมถูกใช้เป็นที่คัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์หลังเลิกเรียน และในที่สุดฝนก็หยุดตก วันนี้เราเลยได้ซ้อมบาสเกตบอลในสนามกลางแจ้ง ที่เป็นพื้นคอนกรีตแตกๆ และมีแอ่งน้ำจากฝนตกตอนเช้า ซึ่งเป็นที่ที่ต้องอาศัยความระมัดระวังมากๆ เพื่อที่จะไม่ได้สะดุดกับรอยแยก ที่ลึกราวกับหุบเขาแกรนด์แคนยอน จากสนามเราสามารถมองเห็นลานจอดรถได้เกือบทั้งหมด และได้ดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแจ็คสันไฮในขณะที่วอร์มร่างกายด้วย วันนี้ผมมือขึ้นมากทีเดียว ผมชูต7ลูกแล้วก็ลงทั้งหมด7ลูก แต่เอิร์ลคอยประกบติดอย่างไม่ละสายตา พึบ 8 ผมชูตลงแบบไร้ห่วง เหมือนกับว่าผมทำให้ลูกบาสลงไปในตะข่ายได้เพียงแค่มองแป้นบาส มันมักจะเป็นอย่างนี้ในบางวัน พึบ 9 เอิร์ลเริ่มหงุดหงิดแล้วตอนนี้ ผมบอกได้จากการที่เขาเริ่มเดาะลูกบาสกับพื้นแรงขึ้นทุกๆครั้งที่ผมชูตลง เขาเป็นเซนเตอร์อีกคนหนึ่งของทีม ซึ่งข้อตกลงลับๆระหว่างเราที่เข้าใจกันได้โดยไม่ต้องพูดออกมาก็คือ ถ้าผมปล่อยให้เขาเป็นเซนเตอร์หลัก เขาจะไม่มาตอแยผม ถ้าผมไม่อยากไปนั่งเล่นแถวร้าน Stop and Still ทุกวันหลังเลิกซ้อม เพราะผมเบื่อที่จะไปที่เดิมๆ เพื่อคุยกันเรื่องผู้หญิงเดิมๆและกินขนมแบบเดิมๆ พับ 10 ผมไม่พลาด บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในสายเลือดก็ได้ หรือบางทีอาจเป็นเพราะอย่างอื่น ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่แม่ตาย ผมก็พยายามเลิกซ้อมบาส แต่ก็แปลกที่ผมยังคงเล่นได้ดี พับ 11 เอิร์ลคำรามอย่างโมโหมาจากข้างหลัง พร้อมกระแทกบอลกับพื้นดุเดือดกว่าเดิม ผมพยายามกลั้นยิ้มและมองข้ามไปยังลานจอดรถตอนที่ชูลูกถัดไป และในตอนนั้นเองที่ทำให้ผมเห็นผมสีดำยาวรุงรังของใครบางคน อยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์สีดำคันยาว รถงานศพคันนั้นนั่นเอง ผมตัวแข็งทื่อในทันที แล้วเธอก็หันมา ผมเห็นเธอมองผ่านหน้าต่างรถที่เปิดไว้มาทางผม อย่างน้อยก็คิดว่าผมเห็น ผมโยนลูกบาสไปชนกับริมห่วงแล้วมันก็เด้งออกไปยังรั้วกั้น และผมก็ได้ยินเสียงคุ้นๆมาจากข้างหลังอีก 12 คะแนน แพตตี้น่าจะสบายใจขึ้นนะ พอรถคันนั้นขับออกไป ผมก็หันกลับมามองคนอื่นในสนาม ทั้งทีมหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เหมือนกับพวกเขาเพิ่งเห็นผี นั่นใช่ บิลลี่วัตกองหน้าของทีมเราพยักหน้าตอบรับในขณะที่โหนตัวอยู่กับรั้วกรงเหล็กข้างสนามด้วยมือข้างเดียว หลานสาวของตาแก่เรเวนวูด ชอนโยนลูกบาสใส่เขา ขับรถงานศพเหมือนที่เขาว่ากันเลยว่ะ เอมอรี่ส่ายหน้า เธอสวยจริงๆด้วย น่าเสียดายว่ะ พวกเขากลับไปเล่นบาสตามเดิม แต่ในตอนที่เอิร์ลเริ่มชูตลูกอีกครั้ง ฝนก็เริ่มตกอีก และ 30 วินาทีต่อมา พวกเราก็อยู่ท่ามกลางฝนตกหนัก หนักที่สุดของวันนี้ แต่ผมก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้ฝนตกใส่ตัว ผมเปียกและตกลงมาเป็นปิดหน้า บังภาพของโรงเรียนและทีมทั้งหมดออกไปจากสายตา ลางร้ายไม่ใช่แค่รถงานศพคันนั้น แต่เป็นผู้หญิงคนนั้นต่างหาก ผมปล่อยให้ตัวเองวาดฝันต่อไปอีก 2-3 นาที บางทีปีนี้อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนปีอื่นๆที่ผ่านมา บางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ผมอาจเจอใครสักคนที่คุยด้วยได้ ใครสักคนที่เข้าใจผม สุดท้าย วันนี้ผมก็แค่เล่นบาสได้เจ๋ง แต่ผมก็รู้ดีว่านั่นยังไม่พอ